พิมพ์พี่ลำพึงขอบคุณค่ะย่าทวดปู่ยุทธขอบคุณค่ะลูกลิงขอบใจมากเนอะ ลูกลอยขอบคุณค่ะครูอ้อยขอบคุณค่ะครูอ้อยไปอาบน้ำแล้วไม่ไหวแล้ว ขอบคุณมากมายขอบคุณตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายนะเมมแรกจนถึงเมมสุดท้ายมัดรวมแล้วกันเด้อสุขสวัสดีค่ะอีกสามนาทีลงเด้อบ๊ายบายขอบคุณค่ะสุขสวัสดีทุกคนอยู่ครบอีกสามนาทีจะลงใครแยกย้ายก็แยกย้ายนะปู่ยุทธจ้าขอบคุณค่ะแล้วที่ไม่ได้ทักใครก็อย่าน้อยกันเด้อมันปิดกั้นไปแล้วเรียบร้อยนะ ขอบคุณทุกทุก user ผอขอบคุณค่ะ <laughs> สีค่ะ สีค่ะฟ้องลามารอแล้วไปโอเคโชคดี <laughs> เอาเสาลงหลุมเรียบร้อยสิบนาทีนี่ไม่โอเคเด้อ ไม่ปลื้ม สิบนาทีไม่ปลื้มเลยล้างหน้าไก่ไม่เอา <laughs> ต้องต้องนานกว่านั้นมันไม่สะอาด <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ทุกกำลังใจด้วยโอ้ยอีกสองนาทีโอเคบ๊ายบายทุกคนหลับฝันดีนะจ๊ะโชคดีค่ะทุกคนขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะขอให้ดูแลสุขภาพได้เด้อขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองคิดหวังสิ่งใดขอสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ขอบคุณค่ะเดินทางไปไหนขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีร่ำรวยตลอดไปตลอดการเงินทองไม่ขาดสายนะคะสุขสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายค่ะ <laughs> เดี๋ยวรออีกสองนาที <laughs> เอาขึ้นอีกอ่ะยี่สิบอีกอ่ะไปละจะลงแล้วเออเขาจะลงแล้วจะเทละเด้อนะเทลงมาเทลงมาสุขสวัสดีค่ะโชคดีทุกคนคุณหมอโชคดีค่ะผอโชคดีค่ะเบาเกียร์เบาเกียร์ค้างอยู่ข้างบนอ่ะขอบคุณค่ะทุกคนเบาเกียร์มาคนแรกเด้อลืมเอ่ยชื่อเบาเกียร์เด้อขอบคุณค่ะสุขสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ด้วยรักและห่วงใยทุกคนเรามาจับไม้จับมือกันใหม่เจอกันใหม่พรุ่งนี้สองทุ่มเก้านาทีเก้าโมงเก้านาทีแล้วบ้านเล็กแม่นมชีวิตเรียบง่ายเที่ยงกับเก้านาทีแค่นั้นนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ากดไลค์กด subscribe กดติดตามและขอบคุณคนที่มาย้อนหลัง ดูคลิปชมคลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุก user ขอบคุณทุกทุก essence ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณเป็นอย่างมากน้องสมนึกเดินทางปลอดภัยเด้อนุกชายขับรถก็สติอย่างเดียวเด้อขอบใจมากเธอเด้อบ๊ายบายไปแล้ว <laughs> ใครจะยกมือสุดท้ายบ๊ายบาย <coughs> ครับผมใช่บ๊ายบายน้องชายจ๋าบุญรักษาพระคุ้มครองเด้อ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเทวดาปกป้องเด้อโชคดีจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเอาครูอ้อยก็ยังอยู่แม่คิดว่าไปอาบน้ำแล้วขอบคุณขอบคุณหยุดย่าทวดไปนอนก่อนใครๆเลยนะย่าทวดหมดแรงแล้วขอบคุณค่ะโกโบลีน้องชายก็น่าจะแอบอยู่แหละเห็นเข้าไปหลังบ้านนู่นน่ะนะขอบใจเลยขอบใจเด้อขอบใจมากๆเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจน้องรัดน้องไหมก็มาตั้งแต่ต้นๆเนาะลืมขอบคุณน้องนะนะขอบใจมากเด้อบีโอก็มาแล้ว ขอบใจมากมายขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเด้อทุก user นะ นี่แหละเราเป็นมิตรภาพให้ที่ดีต่อกันเราไปไหนเราก็ต้องแวะเวียนหากันและกันเด้ออย่าลืมซึ่งกันและกันเด้อน้ำใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าช่องเล็กช่องน้อยก็ต้องการกำลังใจทุก วันทุกวินาทีนะคะสุขสวัสดีจ้า บ๊ายบายอันนี้ลงจริงๆนะ ลงบนด้วยเนอะนางฟ้าผู้ใจดีทั้งหลายขอบคุณค่ะขอให้ครอบครัวของทุกท่านประสบผลสำเร็จนะคะทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆวิ่งชนนะนะคะนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายลูกหลานอยู่ในโอวาทเด้อไม่มีอะไรในกอไผ่นะขอให้เป็นเจ้าคุณในคุณเด้ออย่าไปข้องแวะกับสิ่งไม่ดีเด้ออย่าไปมั่วสุมกับสิ่งสีเทาหรือสีอะไรทั้งสิ้นเนาะขอให้เป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง เติบโตมาด้วยไม่ต้องเป็นภาระของสังคมแค่นี้เราก็สุขใจแล้วนะนะคนเป็นพ่อคนเป็นแม่ก็ภูมิใจตรงนี้แหละนะคะทุกท่านทุกคน ทุกคนก็เลี้ยงลูกมาก็อยากให้หวังให้ลูกหลานเป็นคนดีของสังคมของพ่อของแม่เนาะเป็นที่รักของพ่อของแม่เช่นกันนะคะอย่าให้ลูก อย่าให้คุณพ่อคุณแม่ผิดหวังนะคะสุขสวัสดีเช่นกันค่ะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดี ขอบคุณทุกกำลังใจ